ครับ วันนี้นะครับผมได้กลับมา เขาหลักอีกครั้งหนึ่ง หลังจากปี 47 เกิดสึนามิ ครั้งใหญ่ ตอนนั้นผมก็เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ก็ได้รับมอบหมายจาก รัฐบาลคือท่านนายก ทักษิณ ชินวัตร ให้เข้ามาดูแล ความ เสียหายและก็แก้ไข ความเสียหายที่พี่น้อง ประชาชนเขาหลักเนี่ยโดนหนักสุด ผมเนี่ยไปประจำอยู่ที่เกาะพีพี แต่วันนี้มาเขาหลักเพราะเนื่องจากว่า เราต้องการมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของผลงาน พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย ที่ได้ทำไว้ ให้พี่น้อง ประชาชนที่ประสบภัยประสบเคราะห์กรรม นอกจากคนไทยผู้ประกอบการไทยชาวบ้านไทยแล้วยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่มาท่องเที่ยวที่เขาหลักนี่มาก นะครับมากเป็นแหล่งแออัดที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ รัฐมนตรีหลายคนก็ตายที่นี่นะคุณบรมตันเถียนเนี่ย ตายที่โรงแรมตัวเองที่นี่ นะเกิดน้ำท่วมไปไม่ทัน หนีไม่ทันว่างั้นเถอะก็มาดูโรงแรมของตัวเองนี่ตรงนี้ แล้วก็ จุดนี้ครับเป็นจุดที่ถือว่า วิกฤตที่สุด ผมได้สงสัยก่อนแล้ว เพราะเราตั้งพรรคการเมือง ไทยรักไทยในปี 41 เนี่ย ระหว่างปี 41 ผมรับผิดชอบภาคใต้ ก็นำคณะ มาดูแลพื้นที่มาหาผู้สมัคร จุดแรกที่ผมมาคือพังงา ผมจำได้ว่าผมมาพังงาก็ไปแวะภูเก็ตก่อน ไปคุยกับคุณวิจิตร ณ ระนอง ซึ่งคุณวิจิตร ณ ระนองเนี่ยเป็นคนทำธุรกิจเรื่องท่องเที่ยว แล้วก็ เป็นนักธุรกิจที่ เกื้อกูลสังคมว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นท่านมีกิจกรรมมากเราก็เห็นว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของภาคใต้ ก็ได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับท่าน และจากภูเก็ตผมก็มาพังงา เป็นจุดแรก ก็แปลกใจครับเพราะว่าหลังปี 40 วิกฤต 40 เนี่ย มันทำให้ธุรกิจเดิมนี่ชะงักงันไปหมด การท่องเที่ยวในภูเก็ตก็เงียบไปด้วย แต่ว่า พอเรามาพังงาเขาหลักเอ้ย กลับเป็นเกิด ปรากฏการณ์ใหม่ขึ้น มีฝรั่งจากยุโรปนักท่องเที่ยวชั้นดีเนี่ยก็กลับมา นักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติก็กลับมาเขาหลัก เราก็มองว่าทำไมเป็นแบบนี้ และเป็นปรากฏการณ์ซึ่งทั้งแปลกและน่ากลัวในความรู้สึกเรานะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีทั้งตื่นเต้นมีทั้ง ฉงน ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ ธุรกิจแถวนี้ เกิดขึ้นมากโรงแรมเกิดขึ้นมากและพอเกิดสึนามิเนี่ย ตรงนี้จึงเผชิญภัยหนักสุด เพราะ ที่ที่ดีที่สุด ก็บางครั้งก็เป็นที่ที่ลำบากที่สุด เห็นไหมครับหมายความว่าทางธุรกิจเขาเรียกว่า high risk high return นะถ้าต้องการอะไรกำไรมาก ก็เสี่ยงมากไอ้นี่ก็เช่นเดียวกันต้องการความสงบสุข ความสะดวกสบายมาก เวลาเกิดภัยพิบัติก็จะเสี่ยงมากมันตรงนี้จึงเป็นจุด ใหญ่มากจุดสำคัญมาก นะครับผมมาเจอ เพื่อนเยอรมันตะกี้ อายุ70ละ เขามาเที่ยวที่นี่ทั้งครอบครัววันนี้นะ วันนี้เขามาเที่ยวที่นี่ทั้งครอบครัวผมได้ประโยคหนึ่งซึ่งสนใจไม่น่าสนใจมาก เขาบอกก็เกิดวิกฤตพลังงานในบ้านเขา ค่าไฟแพงมากหลังจากเกิดสงครามยูเครน รัสเซียตัดแก๊สออกเนี่ย ก็บอกค่าไฟรุนแรงมากเขามาเที่ยวที่นี่6 สัปดาห์นี่ยังถูกกว่าค่าไฟอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเขารักที่นี่ นะครับเขามากันทั้งครอบครัวเพราะอยากให้รัฐบาลไทยหรือว่าผู้มีอำนาจไทยได้รู้รายละเอียดพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะรองรับ ความขาดแคลนของเขาให้เขาได้มาใช้ชีวิต ในบ้านเรา ในยามวิกฤต ด้านหนึ่งก็ถือมนุษย์ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หนักของเขาเบาของเรา หนักของเราเบาของเขานะครับตรงนี้น่าสนใจมากตะกี้ก็เป็นแฟนคลับของอังเกลา เมอร์เคลนะ อดีตนายกอังกฤษ เยอรมัน นะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกวันนี้ผมก็จะกลับมาดู พิพิธภัณฑ์หรือดู ประวัติศาสตร์ ของความสูญเสีย ประวัติศาสตร์ของความสูญเสียก็จะมี ประวัติศาสตร์ของความร่วมมือ ก็จะมีการฟื้นฟูบูรณะ ซึ่งต้องยอมรับว่ารัฐบาลไทยรักไทยได้ทำสิ่งนั้น ไว้ ดีมาก ไม่เพียงแต่ต่อสายตาคนไทย สายตาชาวโลกก็ล้วนชื่นชม และคนไทยก็ได้มอบรางวัล มอบของขวัญเป็นผลงานคือมอบสสกฤษ ศรีฟ้า เข้ามาเป็นผู้แทนราษฎร ในปี 2548 ที่ได้ 377 ที่นั่ง
ครับ
สสกฤษ ศรีฟ้าเป็นสสคนเดียว ที่พี่น้องพังงาได้มอบให้ และแข่งกับคนแข็ง หนักด้วยก็คือคุณจุลิศ ลักษณะวิสิทธิ์น้องคุณจุลินน้องท่านจุลินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในปัจจุบัน วันนี้พรรคก็ได้ เสนอคุณกฤษอีกครั้งหนึ่ง คุณกฤษเองหลังจากเป็นผู้แทนราษฎรและมีการยึดอำนาจเกิดขึ้น เขาเองก็ได้ วางมือทางการเมืองระยะหนึ่ง แล้วหันมาปฏิบัติธรรม เขาก็สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมใหญ่มากนะครับ คล้ายๆกับสวนโมก ในบริเวณนี้เลยนะครับเพื่อมอบให้เป็นสาธารณะ เพื่อเป็นแหล่ง เป็นปอด เป็นหัวใจเป็น ลมหายใจ ทางความคิดทางวิกฤตของที่นี่ น่าสนใจผมเคยมาครับในวันนี้ก็มาช่วยดูแลเขา ในฐานะที่อาสา แก้วิกฤตชาติอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเคยประสบความสำเร็จมาแล้วโอเคครับ